ทีมงานเวทีค่ะตั้งบ่ทันแล้วเพิ่นฮ้อนแดด ไม่ว่าพื้นคนออกกล้องเด้อ เอาก็ว่าจะสิ พอจะว่าพื้นคนออกกล้องเด้อ มันไว้เพิ่นพักผ่อนมันแดดฮ้อนแดดจังสิแดดคักแดดแน่แท้ แดด
แดด
ค่ำปานใดก็ยังแดด
เป็นสิตาย
แดดสิตาย
อันใดสิตาย
เออมันแดดแม่
ถ้ามันแดดสิตายแล้วพวกผู้เจ้าบ่อันนี้จักเทื่อนี่
จ้า จ้า
จากกัน
อันพักกันเฮ็ดหยังเนาะจ้า
เอาก็มัดไว้ตัวบ่มัดไว้มันก็ย่าง
ยังออกคะ
เออ
บ่ได้ซื้อยายหยังค่ะตัวนี้เป็นแดนเซอร์ว่าเป็นยายไฝบ่ค่ะแม่ไฝนอนค่ะทางไหนค่ะ อันบ้านนี้หยังก็ยายบ้านหยังก็ค่ะนี่
เสียว
บ้านเสียวเอาบ้านเสียวเมื่อคืนทำมาฮอดคือบ่ได้เสียวได้หยัง
อ้าวถ้าจะบ่เสียวข้อยก็เสียวอยู่เบิดคืน
เป็น
เออ
เออมันมืดเพิ่นบ่กล้ากางค่ะเพิ่นย้านเหล็กทับติเออเพิ่นย้านเหล็กทับนิ้วตีนเพิ่น
ไง มันมาบ่พร้อมกันว่าแต่ตัว
แม่เป็นหยังเพิ่นจังเอิ้นบ้านเสียวเป็นหยังเพิ่นจังเอิ้นบ้านเสียว
ฮะ โอ้มันมีต้นเสียวต้นเสียวมันเยอะอยู่นำลำห้วย
บ่ เออ ก็ เห็นเด็กน้อยอันผู้สาวอันแดนเซอร์ว่าอันเรามาถึงบ้านเสียวจะได้เสียวไหมนะมันคือวางสั่น
เออถ้าจะบ่เสียวเว้ยข่อยเสียวเบิดคืน
ก็พูดจังสั่นเนาะก็ว่ามาถึงแล้วบ้านเสียวมาคืนนี้เราจะได้เสียวไหมนะปันมา
เอามาแต่มื้อคืนนี่สมบ่
แม่นจ้าอันมาแต่ไก่มาแต่ชัยภูมิอันอำเภอเทพสถิตพุ่นจ้าเออมันนั่นมันแล่น 400
ผูกอันเดียวก็บ่ได้จักเทื่อบ่
มันแล่น400โลเพิ่นเลยอันภาคงานเพิ่นเลยบ่เอางานเพิ่นเลยมุ่งมาพี่เลยค่ะ
สิมาลักเอาไปหยังล่ะท่านั่นฮะ
เออเฮ็ดจังไดล่ะค่ะบ้านหาแต่ของเข้าไปในบ้านศาสตร์สิบ่ย้ายบ่บัด
บ่ปกติมันก็บ่ใหญ่
ฮะ เจ้าก็เบิ่งมาติล่ะ
บ่
แต่ว่ามันมีผู้มานั่งขานะโอ้ยขาแห้งไทยบัด
เออ หาสิบ่ได้ผู้หนึงห่อข้าวมาติไอ้ คนมานั่งกินนะ
หมู่14
หนูเห็นอยู่อันอิหยังก็สุวรรณคูหาหนองบัวลำพูเนาะ เวทีบ่ลงมาทันแล้วจังซี่ล่ะปูเต็ม
อ้าวปีปฐมนั่นรถทงล้อเพิ่นอยู่กลางเลยเนาะก็มุดไปปูในเพราะมันเต็มเบิดนะ
แม่นอยู่บ้านเสียวเพิ่นแฮ่งจ้างแต่หมอลำใหญ่เนาะ
มาที่หลัง เออ
หนูก็อยู่ยังซุ้มน้อยเป็นคนยังซุ้มน้อย
แต่ว่าอยากเปลี่ยน ยัง
จ้า อยู่ในยังซุ้มนะคะบ้านยังซุ้มนะจ้า
บ้านไอ้น้องไผ่เขาก็อยู่ยังซุ้มหน่อย
บ่อยู่ในยังซุ้มน้อยบ่พ่อแล้วเป็นคนกันทะลักนี่ล่ะแล้วที่เราไปได้เมียยังซุ้มน้อยแล้วก็นี่น้องชายเราก็อยู่บ้านเราเสียนนี่ค่ะ
บ้านแม่นกน้อยบันจอม
เออบันจอมันบอนเนาะฮะนั่นแหละนั่นล่ะพวกหนูก็อยู่ทั้งนั้นล่ะออกไปหันล่ะค่ะ ออกจากบ้านหนู3 โลบันจอมมันบอน
คือปูไก่เห็นหนู
พี่น้องก็อยู่ทั้งพี่ล่ะน้องพ่อก็อยู่บ้านแล้วเสียน พ่อเป็นคนกันทะลัก
อ๋อ
แล้วไปได้เมียยังซุ้มน้อย
โอ้ยกับพวกบ้านเล่าเสียนบ้านอันนี้เราบอกมาปูไว้นี่
มา
เออ
พี่น้องบ้านแล้วเสียนให้จองให้บ่ฮะ
เออพี่น้องว่าเราเสียนล่ะนี่พ่อมาแต่เช้าคุณ
เขาบักสายเขาอีหยังน่ะนะมุเขาอันเรื่อง
เดี๋ยวนะคะเวทีออกมาหอดผีแม่นบ่
แม่นจ้านั่นล่ะบอกยาวหอดพุ่นเลยค่ะแม่น
ไก่
นี่นางมองนี่หมอแล้ว แม่น แม่นนั่งหม้องนี้ล่ะหมอเพราะเฮาสิได้เห็นทั้งฝั่งนั้นนำถ้าเฮาไปนั่งโซนนั้นมันก็สิไกลหม้องนี้
ก็สิเบิ่ง
แม่น
เจ๊เจ๊เจ๊เจ้าจ้า
บ่ได้บ่ได้น้องบ่ได้
แม่น
มันเป็นหยัง
เป็นหยัง
เอามันไกลโพด
ก็บอกแล้วเห็นบอ
อย่า มันบ่ไกลดอก
เขาใหญ่ไว้ที่เอา
ตรงนี้มันก็สิเห็นต้นนี้กับนี่ตัวเฮาก็ได้เหลียวไปฝั่งพุ่นได้พร้อมเวทีมันบ่สูงเด้ล่ะ
เขาเบิ่งตัวนี้ล่ะ
บอกมันก็ต่ำกว่ากันนั่นอยู่
เขาพาใหญ่เลยได้อบาทนี่เฮาใหญ่เวทีเฮาใหญ่เวทีเฮาคือกัน
อืม เออย้ายถอยหลังไปอีก
บ่ได้แงนเบิ่งข้อหักแท้ๆ
ใส่เวทีซ้ำนี่แหงนเบิ่ง
ก็สิจอดแจ้งเอ้ยคอหักแน่
นี่นี่นี่เขาสิมาฮอดพี่
<laughs>
ฮอดไส
นี่ล่ะหม้องเหล็กเพิ่นตั้ง
ฮอดหม่องเขาปูสาดนี่ล่ะ
โอ้ข้อยก็เบิ่งนี่ล่ะเจ้าอย่าหยับของข่อยเด้
งับรถละ
ฮะ
งับรถละ
อย่ามากวน
อย่าเด้อ
บ่ได้กินเหล้าเย็นนำ
มือได้
แรง
ซ้ำเราเย็ดนะโอ้ย ไปแต่เราโทษผมมาแรง
มื้ออื่นหมอลำคณะใดใหญ่มื้ออื่น
หมอลำสิ่งกับมวย
กะสร้างกินเหล้าคือ
อ๋อหมอลำซิ่ง
แล้วก็
เก่า
มือสุดท้ายสิเป็น ทีมงานของปฐมบันเทิงศิลป์
โอ้ปฐมมาปิดท้ายแต่ว่าบ้านเราเพิ่นจ้างแต่หมอลำใหญ่เนาะ
แม่นเรื่องหนาก็เสียงอีสานอีก
บ้านเสียว เคยมาเที่ยวอยู่เที่ยวหนึ่งเสียงอีสาน
คือบ่เฮ็ดซอยแม่แหน่
เขาก็สิมาติดกันไว้ก็สิมาติดคักปานนี้ติ
บ่ให้นางนำเนาะ
มันก็ติดตัว
งัวเขาใหญ่มันไปผุ่นเด้อจ้า
คือว่าอันนั้นอิหยังก่อนหลักงัวมาตอกไว้มันจั่งบ่ย้าย
ฮะ
เอาลักงัวมาต่อไปเลย
มันใหญ่คือเก่ามันหลกออก
ว้า
<laughs>
มันถอนออก โอ้ยสากก็เอาสากเก่าพุ่นโลเว้ย
อย่าเด้อสัตว์ฉันสัตว์คอย
อืม
เกิดเพราะสีผืนเด้อ
เฮ็ดจั่งใดสิบ่ได้ห่อข้าวมาจองไว้บ่สาดจั่งสิบ่ไปนี่ แม่นหยังเกาะค่ะ <laughs> อันนั้นแพนมาแหละจ้ะแต่เพิ่นไปนอนไสบุ <laughs> คันย้ายรอบนี้เด้ <laughs>
โอ้ยบ่มักเบิ่งแบบแงน
แม่นแต่ว่าอยู่หั้นมันก็อยากแหงนอยู่ อันนี้ล่ะพอดี
เป็นเวทียางออกมานั่น
แม่นจ้ะเวทีเพิ่นสิบอกลงมาฮอดพี้ล่ะยาม มันสิมีลางเพลงก็ลงมาเต้นพี้
เอ้ยเจ้าสิแงนหน้าเด้นั่นเจ้าสิแงนหน้าเอาไว้เขาเต้น
อืม เลาว่าเลาบ่แหงนเลาพอดีเลาว่า
เอาแล้วเอาแล้วดื้อแห้งเอาแล้วดื้อแห้ง
หมอลำเสียงวิหคเฮามาแต่มื้อคืนค่ะแต่เพิ่งตั้งเวทีเพิ่นแดด เพิ่นอันนั้นแหมยายเพิ่นอันไปนอนไสบุเลาอั่นขับรถบัสอะเนาะค่ะเลาก็เลยต้องนอนนำแม่จ้ะเลาก็เลยต้องนอนเวรนั่น พอเลาเทิงแสดงเทิงขับรถนำน่ะ ตอนจ้ะเดี๋ยวค่ำๆเนี่ยจั่งเข้ามาก็ได้ช่วงเลาแต่งตัวไหมค่ะทุ่มหนึ่ง
อีกแล้วใหญ่เวทีอีกแล้ว
เออย้ายอีกแล้วนะบ่ได้เบิ่งดอกมื้อนี้ย้ายอีกหาได้ย้ายสาดอยู่นี่นี่บ่ได้มองดอกเดี๋ยวคนอื่นมากาง เดี๋ยวคนอื่นมาปูก่อนเด้บัดนี้ เออ นั่งสี่คนได้สี่ผืนเด้นี่
เอาอันนั้นเด้อบัดนี้เอาลวด ลวดหัว
เพิ่นว่าบ่ย่านเพิ่นบ่ย่านเพิ่นว่าเอ้ยมันจะปวดคอแท้ละเด้อ
อืม
พ่อแท้แล้วผู้นั้นน่ะ
ปวดคอเด้อปวดคอเด้อจ้า
เขาก็เหยียบที่แค่หน้าห้างเขาก็เหยียบ
เขาเขียนไปทับไปบ่จอง
อ๋อ บ่ได้ดีดอก แค่เขาก็
แต่ของมาซ่าเขานั่งทับเหมือน เพิ่นสิว่าเอาสาดกูไปไส เพิ่นสิว่า
นั่งนำกันค่ะ
เออ
นั่งให้เขานั่งนำ
โอ้ย ให้นั่งทับนำแน่เด้อ
เออ เพิ่นมาจองสถานที่ นี่แม่นี่ลาวก็เอาบักคักหนึ่ง ลาวสานใส่กันเลย สาดนี่ลาวสิรื้อออก ผู้ใดรื้อมันสิผืนใหญ่ ลาวสิบ่กล้ารื้อแล้วว่า
กล้าลากนี่
เออ เฮ็ดจั่งใดสิบ่ได้ห่อข้าวมานั่งเฝ้าสาด
บ่ได้นั่งดอก เจ้าน้อยเขาก็มา
เออ หมู่อาบน้ำเตรียมตัวมานั่งสาดถ่าก็มี ฟ้าวอันห้อยแล้วฟ้าวออกได้ ค่อยเอาเหล็กทับเด้เนี่ย
โอ้ย เขาเฮ็ดงานเมีย
เออ แฮงแดดแฮงเหี่ยออกเนาะ เหี่ยออกบ่แม่นว่าของดีเด้ เหี่ยออกแฮงเมื่อย เด็กน้อยเขาเหี่ยออกเขามีแฮงเด้ แต่ของอันเหี่ยออกแล้วความดันขึ้นบาด ความดันขึ้นได้บาด ใช่ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาบ่ได้ไปไกล ยังซุมน้อยมันบ่ไกล
ผู้สาวที่นี่สามสี่คนผู้สาวเนาะ
เอาก็สิบ่แม่นมีแต่ผู้สาวบ่นั่น พายกระเป๋ากับบ่อยหมู่นั่น พี่น้องกันบ่ อันเดียวสองคนเสื้อเขียวกับเสื้อแดงน่ะมาคือกัน
ติดต่อให้เพิ่นเลยว่าคอนวอย
<laughs>
ว่าเฒ่าดอกว่า
บ่มีดอก มีแต่ผู้สาว โอ้ มีแต่ผู้เฒ่า
เพิ่นจองอันสาดไว้พี่น้องบ้านลาวเสนพะนะ พี่น้องโทรมาให้ปูสาดไว้ถ่า
พุ้นละ บ้านลาวเสน บ้านลาวเขมรพุ้นละ บ้านดินดำพุ้นละ แม่นเบิด
มื้อเช้าอันกำนันแพทย์ตัวเด็กน้อยว่าสิพาไปตั้งแต่ตี 4 ไปเบิ่งเขาพระวิหารว่าซั่น 6 โมงเช้าก็บ่รู้มันสิไปเบิ่งเอาอีหยังเขาพระวิหาร ยามนี้ฮ้อนให้กว่าหยัง
เอามื้อแลงก็มื้อคืนนี่บ่ได้แสดง
มื้อคืนบ่มีงานค่ะ พากันแล่นมาแต่ชัยภูมิเลยมานอน 400 โล มันสิมาทันหมู่เจ้าบ่ คันถ้ามามื้อนี้ คันมามื้อนี้หมู่เจ้าบ่ได้เบิ่ง
ฝนตกอยู่ทั้งหมด
บ่ นั่นบ่ตก
ฝนตกอยู่พุทไธสงบ่
ไปไล่ติดต่อผู้สาวได้ไหม
ติดต่อไสล่ะ <laughs> ผู้สาว ผู้สาวนั่น ผู้บ่าวบอกให้ติดต่อให้นั่น เสื้อเหลืองนั่น ติดต่อผู้สาวให้แน่นั่น ว่าซั่น พายกระเป๋าอยู่นั่น ว่าซั่น เออ
มีใครตัว
เออ
มื้อแลง มื้อแลงอยู่ไกลเมียบัด
เออ แม่น ติดต่อให้แน่ เพิ่นเอาไว้ติดต่อผู้สาวให้แน่ อย่าคาไลฟ์สดหลายเพิ่นว่า
มื้อแลงเพิ่นอยู่พุ่นเด้บาด
เออ รถอยู่คนละหม่องตายตัวบัด เมียก็เฮ็ดงานหม่องอึ่ง ผัวก็ไปนอนอยู่หม่องหนึ่ง เสือบัดนี้แล้ว อันเสือสิเล็บสิยาว เล็บเสือสิโป่ง เล็บเสือสิโป่งมื้อนี้ล่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงจะสิไลฟ์อีกรอบนึงค่ะ